สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็มีบรรยากาศที่นั่งสบายๆเพราะว่าแวดล้อมไปด้วยสวน แล้วก็ บ่อปลาซึ่งหลายท่านที่ชอบธรรมชาติเนี่ยก็คงจะชื่นชอบบรรยากาศของร้านแห่งนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับร้านแห่งนี้ก็มีชื่อว่าร้านบ้านสวนกาแฟสดแต่จริงๆแล้วเป็นร้านอาหารนะครับ ไม่ได้มีกาแฟสดเพียงอย่างเดียวอย่างที่เป็นชื่อร้านแล้วก็อยู่ริมถนนสุวินทวงศ์ถ้าท่านมาจากบริเวณ สามแยกนะครับที่ถนนรามคำแหงตัดกับสุวินทวงศ์นั้นเนี่ยตรงขึ้นไปทางฉะเชิงเทราเพียงประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรก็จะถึงร้านแห่งนี้นะครับวันนี้เรามีนัดหมาย กับท่านเจ้าของร้านซึ่งก็เป็นเจ้าของที่ดินที่สวน บริเวณนี้หลายไร่ทีเดียวนะครับก็เป็นคนเก่าคนแก่ของย่านอำเภอมีนบุรีกรุงเทพมหานครแห่งนี้คือพี่เปียกหรือว่าคุณสุเมธโกศลสมบัติซึ่งเพิ่งจะเกษียณจากงาน เป็นผู้บริหารในองค์กรเอกชนแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็มาใช้ชีวิตซึ่งมี กิจกรรมที่น่าสนใจอย่างยิ่งนอกเหนือจากร้านอาหารที่วันนี้เราจะไปเยี่ยมเยียนกันนะครับเอาละครับเราจะไปพูดคุยกับพี่เปียกหรือว่าคุณสุเมธโกศลสมบัติกันครับว่าวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่เราจะต้องมาติดตามกัน คุณสุเมธเดิมเป็นผู้บริหารของภาคเอกชน
ใช่ครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจลาออกมาแล้วก็มาใช้ชีวิตในปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
ลองเล่าถึงย้อนหลังไปตั้งแต่ช่วงที่ เรียนแล้วก็ทำงานสักนิดนะครับ
โอเคฮะได้ฮะตั้งแต่ครอบครัวก่อนนะฮะ
ครับ
เอ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเป็นชาวนา
อ๋อ
นะฮะพอดีพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่อยู่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยฮะ
เป็นคนละแวกใกล้ๆนี้
ละแวกนี้อยู่ในมินบุรีด้วยกันนี่แหละฮะฮะคือบ้านนี้เป็นบ้านของภรรยา
ครับ อ๋อเป็นเขยที่นี่
นะฮะเป็นเขยที่นี่
ที่นี่คือมินบุรี
นะฮะ มินบุรีเหมือนกันบ้านตัวเองอยู่คลองสามวาห่างกันประมาณสักห้ากิโลเมตร
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ตรงนี้ฮะเมื่อก่อนก็
พายเรือติดต่อกัน
พายเรือติดต่อกัน
อืม
<laughs> สมัยนั้นนะฮะคือที่บ้านทำนาแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นลูกชายคนโตนะฮะมีพี่สาว ก็แล้วมีน้องอีกห้าคน
ครับ
นะฮะก็เลยต้องรับผิดชอบมากหน่อย
อ๋อ
นะก็ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็จะต้องลงไปโรงเรียนกลับมาก็ต้องไปเอาควาย เพราะว่าควายอยู่ปลายนาฮะเลี้ยงควายสามตัวสมัยนั้น
อืม อ๋อเด็กๆก็ยังทำนาอยู่
ทำนาฮะทำนามาจนต้องจนกระทั่ง
ครับ
พวกเราทำงานผมทำงานแล้วเนี่ยพ่อยังทำนาอยู่
อ๋อครับ
นะสมัยนั้นนะ เรียนผมเรียนที่โรงเรียนมินบุรีเนี่ยนะฮะคือเดิมเนี่ยเรียนอยู่ที่วัดบัวแก้วตั้งแต่ป หนึ่งถึงป สี่จากนั้นก็มาเรียนที่มินบุรีจนจบป เจ็ด
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วก็มาเรียนที่สวโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญโรงเรียนสวนะฮะ
อ๋อ อ่าสมัยก่อนก็เป็นโรงเรียนประจำอำเภอมีนบุรี
จบมศสาม ประจำอ่าประจำอำเภอฮะ
อ่า
จนจบมศสาม
ครับ
ก็เริ่มที่เอ้ยจะต้องเข้าไปเรียนต่อ พ่อก็บอกว่าคือพ่อผมนี่มีสโลแกนอันหนึ่งบอกว่า ลูกเอ้ย ถ้าพ่อเองอยากเรียนก็เรียนกันไปเถอะ
อืม
พ่อกับแม่พอจะมีเงินส่งให้
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เองสอบตกเองก็มาช่วยพ่อทำนาแล้วกัน
ครับ
ลูกทุกคนจะได้สโลแกนนี้จากพ่อกับแม่ <laughs> ทุกคนไม่มีใคร
เป็นคนโตนะฮะ
ผมเป็นผู้ชายคนโตฮะ
อ่าก็เรียกว่าต้องนำทางให้น้อง
นำทางให้หน่อย ก็ไม่มีใครกล้าสอบตกนะฮะตกเมื่อไหร่ก็คือทำนา
ๆครับ ต้องกลับมาทำนา
มีอาชีพรองรับทุกอย่าง
อ่า
นะคือว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเรียนแบบช่วยตัวเองต้องช่วยตัวเองฮะไม่ต้องพ่อแม่ต้องว่าลูกเอ้ยอ่านหนังสือหน้าสอบนะไม่มีไม่มี
ครับ อืมอืมอืม
เกี่ยวข้าวเอาข้าวเข้าบ้านเกี่ยวข้าวนวดข้าวสมัยนวดเกี่ยวข้าวเนี่ยนะพอดีมันจะเป็นฤดูตอนจะสอบไล่
อืม
ประมาณเดือนธันวาอย่างเงี้ยนะฮะธันวา
อืม
นวดข้าวเสร็จเอาเอาควายเก็บเข้าคอกสามทุ่มสี่ทุ่มเสร็จแล้วอาบน้ำท่าต้องอ่านหนังสือก่อนพรุ่งนี้เช้าไปสอบแล้ว
ครับ ครับ
ต้องทำเองต้องทำเองตลอดไม่มีพ่อแม่ไม่ต้องไปได้ว่าเอ้ยลูกไปอ่านหนังสือไปอ่านหนังสือไม่มีฮะไม่มี
อ๋อ ฮะ
คือต้องช่วยตัวเองฮะก็
เอาชีวิตอย่างนี้ปัจจุบันนี้เด็กต่างจังหวัดยังพอมีนะแต่บอกว่าเด็กกรุงเทพนี่แทบจะนึกไม่ออกละ
ยังมีฮะผมเชื่อยังมี ไม่มีแล้ว นึกไม่ออกเลยฮะตรงนั้นฮะจบสบสบแล้วก็ไปเรียนสันติราษฎร์บำรุง
อืม ครับ
นะฮะเรียนวิทยาศาสตร์เพราะชอบทางด้านการคำนวณรอบการวิทยาศาสตร์ครับ
แผนกวิทยาศาสตร์อืม
พอจบมศห้าก็ไป เอนทรานซ์กับเพื่อนๆฝูงกันละ
ครับ
ในฐานะที่ว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกนะฮะเราเราสอบสู้เขาไม่ได้
อืม
คุณลุงผมเนี่ยตอนนั้นเป็นแกเป็นศาสตราจารย์นะฮะ แกเป็นคนที่มินบุรีเนี่ยแต่ไปเรียนอยู่ที่ใน จนจบจุฬานะฮะ
อืม
แกบอกว่าเออเองต้องเรียนให้มันดีๆหน่อย ก็เอนทรานซ์ก็เลือกคณะวิทยาศาสตร์เคมีต่างๆที่เองชอบนะ
ครับ
แต่ปิดท้ายด้วยศึกษาศาสตร์ <laughs> เพราะคะแนนต่ำหน่อย
ครับ ครับ
ปรากฏว่าออกมาจบเอนทรานซ์ผลออกมาผมไม่ติดเชียงใหม่
อืม
ศึกษาศาสตร์
อืม
ลุงว่าไม่เอาอะไม่เอาละนะกวดวิชาปีนี้ปีหน้าสอบใหม่
อืม อ่า
ผมไปกวดวิชาสมสวินปีหนึ่งเอนทรานซ์ปีต่อมาผลปรากฏว่าไปติดบางแสนอีก
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นมหาวิทยาลัยบูรพา
อ่านะบุรพานะฮะ
อืม
แต่พอดีณปีนั้นน่ะผมก็พอดีก็สนใจแล้วไปก็ไปเอนทรานซ์ที่ศูนย์ฝึกการบินพลเรือนด้วย
ครับ
ปรากฏว่าก็ไปติดที่ศูนย์ฝึกด้วย
โอ้สมัยก่อนเขาอยู่หน้าสวนจตุจักรนะฮะอืม
นะศูนย์ฝึกการบินตรงตรงหมอชิดนะฮะตรงหมอชิดนะฮะอ่า พอสอบติดก็เลยเอ๊ะก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันมันเรียนยังไงกันนะแต่ตอนสอบเข้านี่นะมีอยู่อันหนึ่งคือว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษหมดเลย
โอ้
และผมเนี่ยเรียนมศห้าเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่เราไม่ชอบเลย
อืม
นะคนไทยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแปลว่าดำน้ำแล้วกันทั้งถามว่าดำน้ำทำคือชอบชอบคำนวณแล้วเขาออกข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยแต่มันมันมีเราเรามองออกว่ามันคำนวณยังไงนะก็เดามั่งอะไรมั่งสุดท้ายดำน้ำแล้วดำน้ำโผล่อ่ะพูดง่าย
อืม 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 ครับสอบติด
สอบติด
อ่า
ก็ได้เรียนศูนย์ฝึกมา
ครับ
สมัยนั้นนะฮะค่าเทอมเนี่ยพ่อทำนา ค่าเทอมเทอมหนึ่งก็ สามพันห้าร้อย บาท
แพงมาก
แพงมากนะฮะแต่ถ้าเกิดจะเรียนนักบินเนี่ยค่าเทอม
อืม
แปดพัน จริงๆก็สนใจนักบินแต่ว่าพ่อบอกไม่มีตังค์หรอกไม่เอาเอาเอาแค่เอาเอาเรียนดูแลเครื่องดูแลรักษาเครื่องสื่อสารการบินอ่าก็เรียกว่าภาษาอะไร
อืม อืม
communication maintenance ฮะอยู่ในเครื่องบินก็เรียนสามปีนะฮะ
อืม
พอเรียนจบก็ หางานเลย
อันนี้เทียบเท่าอนุปริญญา
อนุปริญญาเท่านั้นเองฮะไม่ได้ปริญญานะ
อ่าครับ ครับ
หางานพอเรียนจบก็หางานเลยหางานอยู่ สาม สี่ ห้า บริษัทบริษัทสุดท้ายนี่คือบริษัท Signetics Thailand
อืม
สมัยนั้นนะฮะชื่อ Signetics Thailand ซึ่งจากนั้นเขาก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Philips Semiconductor Thailand
อ๋อ
นะเป็นนั้นนะแล้วก็เปลี่ยนปัจจุบันเนี่ยชื่อว่าเป็นบริษัท
อืมอืมอืม
เอ็น เอ็กซ์ พี นะฮะ
อืม
Next Experience อะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
ตอนที่ทำงานอยู่กับ Signetics ก็เป็นช่างซ่อม
เป็นผลิตพวกเซมิคอนดักเตอร์นะฮะอ๋ออ๋อ
ใช่ฮะอ่าใช่ฮะ คือเป็นเป็นตอนนั้นเป็นยุคแรกๆที่
พวก
เซมิคอนดักเตอร์เพิ่งเริ่มมีแล้วก็
มาตั้งฐานการผลิตอยู่ที่บ้านเรา
ในบ้านเรา
อืม
มีบริษัท National Semiconductor เนี่ยแห่งแรกที่อยู่ซอยลาซาน
ครับ ครับ
Signetics เป็นบริษัทที่สอง
อ่าโอ้ตอนหลังมาเยอะซีกงซีเกตอะไรมาเต็มไปหมดอืมอืม
นะฮะเข้ามาที่นี้ มากันหมดเลยใช่ฮะเพราะว่าเนื่องจาก labor incentive ประเทศไทย
อืมอืม
นะฮะค่าแรงงานถูก
ค่าแรงงานเราถูก
ใช่ฮะ
แล้วพวกนี้เขาเป็นห่วงโซ่อุปทานนะ
ใช่
คือเขามีโรงงานอยู่ที่ไทยมีโรงงานอยู่มาเลเซียอยู่ที่นั่นที่นี่แล้วเขาเอาชิ้นส่วนมาประกอบกัน
ฮะ ใช่ฮะใช่จะประกอบอะไรที่แล้วก็จะส่งไปประกอบอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืม อ่า
ก็ผมทำงานที่นั่นมาจนกระทั่งประมาณสิบกว่าปีนะฮะ ตอนนั้นตัวเองก็ยังไม่ได้ได้ปริญญาตรี แต่ลูกน้องเข้ามาใหม่ๆเนี่ยตัวเองเริ่มเริ่มเอ่อพอทำงานในบริษัท
อืม
Signetics แรกๆนะฮะ ก็เริ่มเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นเริ่มเป็นผู้บริหารระดับกลางของบริษัทแล้ว
ครับ อ่า
นะแต่ลูกน้องมันเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาโดยจากปริญญาตรีมาแล้ว
อ่า
เพราะสิบปีผ่านไปหลังจากที่เราจบ
ครับ
ก็มานึกได้เอ๊ะเราเป็นหัวหน้าเขาแต่เรายังไม่จบปริญญาตรีเลย เอาดีกว่าอยากเรียนต่อนะฮะ
อ้าวเหรอฮะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ ตอนนั้นอายุจะสี่สิบแล้ว
จะสี่สิบแล้ว
จะสี่สิบแล้วสามสิบกว่า
ตัดสินใจกลับไปเรียนต่อ
ครับ
แล้วเรียนต่อที่ไหนครับ
back to school ฮะที่ลาดกระบังฮะ
อ๋อ back to school กลับไปเรียนที่
<laughs> เรียนที่ลาดกระบัง
อ๋อสถาบัน
ก็ไปไปได้ที่
เอ่อพระจอมเกล้านะฮะ
เค เอ็มไอทีแอลพระจอมเกล้าลาดกระบัง
อ่า
ตอนนั้นเรียนด้วยทำงานด้วยนะเรียน
อ๋อเป็นเป็นเป็นภาคค่ำ
ภาคค่ำ
อืม
เขาเขามีตอนนั้นก็มีลักษณะว่าเริ่มมีการสนับสนุนเรื่อง engineering ตอนนั้นเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมในในประเทศไทยเริ่มมี
อืม
อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเยอะมากนะก็ขาด
ครับ
engineer
อืม
เขาก็เป็นโครงการส่งเสริมตรงนั้นพอดีเราก็เลยสนใจตรงนั้นก็ไป บริษัทก็สนับสนุนด้วยนะฮะก็ให้ทุนไปเรียน
อืม
ส่งพนักงานส่งพนักงานไปเรียน ก็เรียนกันแบบเต็มๆฮะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยก็ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่ม
โอ้
เสาร์อาทิตย์ก็ไปทำแลบที่ลาดกระบังนะฮะ
โอ้ตอนนั้นยังต้องนั่งรถไฟไปลงหัวตะเข้สิครับ
เรียนตลอดเลย ใช่ฮะใช่ฮะนั่งรถไฟบ้าง
ไอ้ทางทางมอเตอร์วงตะเวนยังไม่ต้องพูดถึงนะ
ยังเป็นลูกรังอยู่ฮะถนนร่มเกล้านี่นะฮะ
อ่ะ อืมอืมอืม
ก็เรียนสามปีฮะสามปี จบนะแล้วก็ทำงานไปด้วยทำเรียนไปด้วย
ก็ได้ปริญญาตรี
ได้ปริญญาตรี
วิศวกรรมศาสตร์
ฮะอิเล็กทรอนิกส์ฮะอิเล็กทรอนิกส์โทรคม
อิเล็กทรอนิกส์ อืม
ฮะ พอพอจบจากลาดกระบังเสร็จก็เริ่มเป็นผู้บริหารแล้วเริ่มเริ่มที่ว่าทำงานนั้นก็คิดว่าตัวเองไม่พอแล้วเนื่องจากว่าเรา
ครับ
เราไม่ได้มี field ทางด้านบริหารเรามี field ทางด้านของวิศวกร
เออ เทคเป็น technician อืม
นะ technician ก็เลยบอกว่าอยากต่อก็เลยไปเรียนโทต่อที่เกษตร
โททางด้าน
สมัยนั้นเอ่อ เอ็ม บี เอ ฮะ
อ๋อบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตอืม
บริหารธุรกิจนะ Executive เอ็ม บี เอ รุ่นนั้น
ครับ
สมัยผมเรียนมาตั้งแต่ปี ปีสามห้านะฮะก็ปีสามห้านะเอาเรียนมา
โอ้ดังมากปริญญาโทบริหารธุรกิจของเกษตรตั้งมานานนะฮะ
ครับ ครับ
ศิษย์เก่าดังๆเยอะทั้งนักการเมืองทั้งอยู่ในแวดวงภาคเอกชนนะฮะ
อ่าใช่ฮะมีมีหลายคนนะฮะก็
อ๋อ ของพี่เปียกของคุณสุเมธนี่ไปเรียนรุ่นไหน
ผมรุ่นสี่ฮะ
รุ่นสี่
รุ่นสี่นะปีสามห้า
โอ้ ก็ไปเรียนจนกระทั่งจบได้ ปริญญาโท
ครับ
บริหารธุรกิจ
ครับ
นะหรือว่า เอ็ม บี เอ ที่เขาเรียกกันนะฮะ
ฮะใช่ฮะ
ก็คราวนี้ก็ก้าวหน้าใหญ่สิฮะ
ก็ฮะก็ได้เติบโตมาในในองค์กร
เรามุ่งมั่นคิดค้นพลังงานแห่งอนาคต เพื่ออนาคตของไทย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ท่านผู้ชมครับได้พูดคุยกับทางพี่เปียกหรือคุณสุเมธโกศลสมบัติก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่ทางพี่เปียกของเรานี้สัมผัส ด้วยตัวตนตัวจริง มาในช่วงตั้งแต่ทำการงานนะครับแล้วก็เราไปดูครับว่านอกเหนือจากเรื่องของการเรียนรู้ ซึ่งพี่เปียกไปเรียนต่อระดับวิศวกรรมศาสตร์ปริญญาตรีและปริญญาโทบริหารธุรกิจแล้วในชีวิตจริงหลังเกษียณยังมีโรงเรียนธรรมชาติแห่งใหญ่ที่พี่เปียกยังจะต้องเรียนรู้ต่อไปด้วยนะครับเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นเราจะไปสนทนากันต่อครับ
หลังจากพอเราได้เรียนปุ๊บเนี่ยนะฮะเราเริ่มมีวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้นเพราะมีเพื่อนในสมัยที่เรียนเนี่ย คือหลายๆวงการหลากหลาย
อืม
ก็ วิสัยทัศน์เราเนี่ยจะกว้างขึ้นกว้างไกล
อืม
แล้วก็พอดีจากจากในบริษัทเนี่ยเนื่องจากว่าบริษัทเราเป็นบริษัทของต่างชาตินะฮะก็ได้เติบโตมาในองค์กรจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยผมมาได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องด้านคุณภาพ
อืม
ของผลิตภัณฑ์ในบริษัท
ครับ
นะฮะและไปดูแล subcontract
อืม
นะฮะต้องไป audit โรงงาน ต่างประเทศ
อืม
พวกนี้บ้างนะฮะ จนกระทั่งสุดท้ายมาก่อนที่ผมจะเกษียณเนี่ยผมอยู่มาสามสิบสามปีกับเอ่อสามสิบสามปีครึ่ง
อืม
ช่วงหลังมาเนี่ยเดินทางบ่อยมากฮะเพราะอยู่เมืองไทยหกเดือนอยู่ต่างประเทศหกเดือน
อืม
ต้องไป ตรวจสอบโรงงานเนื่องจากเป็น auditor เขาเรียกว่าเอ่อเป็น quality auditor ฝ่ายดูแลควบคุมคุณภาพของของผลิตภัณฑ์ฮะ
อืมอืมอืม พวกตรวจสอบนะฮะ อืมตรวจสอบพวกคุณภาพผลิตภัณฑ์
ฮะ ครับ
ครับ
ก็จะไป หลักๆเลยก็ในย่านเอเชียเนี่ยนะฮะก็มีย่านพวกจีนมาเล
อืม
นะฮะเกาหลีฟิลิปปินส์ นะย่านนี้ประเทศ แต่หลักๆโรงงานใหญ่ๆจะอยู่โรงงานหลักๆจะอยู่ในจีนเยอะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปยุโรปบ้างทางด้านเยอรมันฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ในพวกนี้นะฮะต้องไปตรวจโรงงานนี้นั่นนั่นคือคร่าวๆในชีวิตชีวิตที่ที่ทำงานกับ
อืม อืม อ่า
Signetic พอมาเป็น Philips จนกระทั่งปัจจุบันนี้เขาชื่อว่า เอ็น เอ็กซ์ พี
อ่า
นะฮะ
ปัจจุบันคือเกษียณแล้ว
เกษียณแล้วฮะ
ค่ะ ก็ดูเห็นว่าเคยทำงานบริษัทข้ามชาติ
ครับ
นะมีประสบการณ์ไปเห็นโลกมามากมายเพราะต้องเดินทางไปอย่างที่พี่เปียกได้เล่าให้ฟังนะ
ฮะฮะฮะ
แต่พอเกษียณแล้วทำไมชีวิตรู้สึกว่าชีวิตจะกลับกลับมุมมองใหม่หมดเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยมาเห็นโอ้นี่คล้ายๆกับกลับไปอยู่เมื่อครั้งที่ตอนที่เล่านะฮะ
ครับ
ว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ยังทำนา
ทำนาฮะ
เลี้ยงควายอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเนี่ยผมดูแล้วสภาพเนี่ยคล้ายๆอยากจะกลับไปอย่างนั้นหรือยังไงฮะ
ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะ คือตัวเองเนี่ยถูกถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะย่าเนี่ยผมสอนอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างเงินต่อจะได้มาเนี่ยต้องทำ
อืม
นะฮะทำด้วยลมด้วยด้วยแรงของเราเอง
อืมอืม
แล้วอย่างหนึ่งตัวเองถูกหล่อหลอมว่าได้อยู่กับลูกทุ่งนะฮะสภาพธรรมชาติแล้วก็ด้วยสิ่งแวดล้อมที่ว่าย่าสอนว่านะฮะ หนึ่งเลยเราต้องซื่อสัตย์นะลูกนะ
อืม
เราต้องเอ่อช่วยเหลือคนถ้าเราช่วยได้นะ
อืม
นะฮะอย่าโกหกคนนะ
อืม
ห้ามโกหกสำคัญมากแล้วย่าเป็นคนทำบุญทำทาน พวกเราถูกหล่อหลอมมาอย่างนี้ลูกหลานทุกคนนะฮะ
อืม
จนทั้งกระทั่งเอ่อพอเราโตขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งนะฮะเด็กๆเนี่ยถ้าเราถูกหล่อหลอมมายังไงเนี่ยมันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกเราเอง
อืม
นะโตมาเนี่ยเราก็บอกว่าโอเคไอ้ศีลธรรมบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหรือจริยธรรมคุณธรรมที่เรามีเนี่ย
ครับ
เราจะถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่ตรงนั้น
อ่า
นะถ้าโตมาแล้วก็ผมเลยคิดว่า จริงๆเรื่องการทำนาเนี่ยผมว่าผมผมพยายามตามนี้มาตลอดว่าตัวเองเนี่ยเฮ้ยเราอยู่กับต้นไม้นะเราอยู่กับเรามีความสุขอะ ลึกๆเราบอกเราต้องการตรงนั้น
อยู่กับธรรมชาติ
อยู่กับธรรมชาติ
อยู่กับสวนกับนาของเรานะอืมอืมอืม
ใช่ฮะใช่ คิดว่านั่นคือนั่นคือความพอเพียงที่ตัวเองมีผมบอกตรงว่าผมเอ่อถามว่าเงินทองอะทุกคนใครก็อยากได้
อืม อืม
แต่สำคัญที่ว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยควรจะได้มาอย่างอย่างบริสุทธิ์แล้วก็
ครับ
ใช้ให้เขาคุ้มค่าที่สุด
อืม
นะ เพราะว่าเราไปเห็นมาเยอะจากจากจากผมไปอย่างต่างต่างประเทศเราเห็นแล้วเนี่ยประเทศไทยนะจากผลที่ผลวิจัยหลายอย่างที่เขาบอกว่า
อืม
เขาบอกว่าเป็นประเทศที่เป็นประเทศที่ใช้เงินได้คุ้มค่าที่สุดต่างประเทศก็ออกมาผลวิจัยมันอย่างนั้นนะเราเห็นนะเรามองแล้วหลังจากที่เราไปเห็นมาเนี่ยคือตัวเองตอนที่ผมผมบอกกับแฟนผมนะฮะ
อืม เหรอฮะ
ตั้งแต่ผมยังไม่ยังไม่ได้ออกจากจากที่บริษัทซิกเนติกฟิลิปเนี่ยนะฮะ
ซิเนติก
บอกอยากทำนา อยากทำนาตั้งแต่สมัยทำงานอยู่นะฮะ
อืม อืม
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเดินทางอยู่ผมไปอยู่ฟิลิปปินส์ ก็มีหลานเนี่ยผมเคยพูดกับหลานไว้ว่าหลานของเพื่อนนะก็บอกว่าเออเฮ้ยหานาให้อานาเบียกสักแปลงเลยวะเนี่ยญาติเนี่ยพอดีหลานก็เป็น ปลัดอบตอยู่ฉะเชิงเทรา
อืม อืม
ปรากฏว่าเขาไม่ได้ข่าวมานะ ก็ บอกเนี่ยมีที่อยู่ประมาณสิบห้าไร่เขาอยากจะขายเขาจะโดนยึดเขาจะขาย
อืม
แฟนผมก็บอกเขาเตรียมตังค์มาเลยไปดูเลย พาเพื่อนไปดูปรากฏว่าเพื่อนก็พาไป เพื่อนที่ว่ามีมีหลานเป็นเป็นปลัดอบตเนี่ยไปถึงก็เห็นเพราะว่าที่มีถนนตัดด้วยถนนลาดยางแล้วนะ
อืม
นะขายก็ราคาไม่แพงไม่แพงมากเราพอจะซื้อได้
ครับ ครับ
นะไร่ระดับเป็นแสนแสนกว่าบาทสองแสน เขาวางมัดจำเลยซื้อเลย
อืม
แล้วก็โทรบอกผมว่าวางมัดจำที่ไว้เรียบร้อยนะผมอยู่ฟิลิปปินส์ <laughs> วางตัวโรงงานอยู่บอกเอาเลย
อืม อืม
บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยว วันที่มาจะกลับมากลับมาก็ไปโอนกันเลย
ครับ
นะก็นั่นเป็นที่แปลงที่ว่าเราซื้อไปซื้อที่ฉะเชิงเทราไว้นะ
โอ้ ฮะ
รวมแล้วก็ตอนนี้ซื้อไว้ประมาณสักสี่สิบไร่นะฮะ
สี่สิบไร่
ฮะมันเป็นสองแปลงใหญ่ๆผมเลยแบ่งทำนาซะยี่สิบไร่
อืม
อีกยี่สิบไร่แฟนเขาขอไปก็บอกเขาขอทำสวน
อ่าฮะ
<laughs> ก็แบ่งกันไป
แล้วตอนนี้ทำมากี่ปีแล้ว
ผมทำนามาสามปีฮะสามปี
ทำมีทำอะไรบ้างนะที่ดินที่เราซื้อเอาไว้
เอ่อก็ปลูกข้าวนะปลูกข้าวนะ
ปลูกปลูกข้าวเป็นนานะฮะ
เป็นนาเป็นนา
อืม
อีกแปลงหนึ่งก็คือยกเป็นสวนเป็นร่องนะปลูกมะม่วง
อืมอืม
เพราะว่าเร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 ารู้ว่ามะม่วงเนี่ย เดี๋ยวยังไงเราเอามาใช้ได้เพราะว่าใช้ในร้านเราเรามีร้านอาหาร
ครับ ครับ
นะเอามาใช้ร้านอาหารแล้วก็มีพวกมะนาว
อ่า อืม
นะอะไรต่างๆไปลงไว้บ้างแล้วก็มีไม้ป่าบ้าง
แล้วพี่เปี๊ยกไปลงแรงเองเลยไหมทำเองเลยไหม
ส่วนทางทำเองแล้วสี่ส่วนก็ย่างค่าจ้างเขา
อืม
คือเราสองคนเนี่ยโอเคเรา เอ่อฐานั้นก็พอพอมีแรงงานจ้าง
อืม
แล้วก็จ้างเขาบางส่วน
อืมอืม
นะแล้วเราก็ทำเองด้วย
แต่ว่าก็ทำเหมือนกับที่บรรพบุรุษเคยทำมานะฮะ
ใช่ฮะ
ก็คือมีที่นาแล้วก็อะไรที่ต้องลงแรงร่วมกันก็ต้องลงแรงกัน
ถูกฮะเพราะอะไรนะฮะ
อืม
มันได้ออกกำลังกาย
อืม
ความสุขมันอยู่ตรงนั้นผมบอกแล้วนี่ความสุข
แล้วได้เก็บเกี่ยวผลผลิตบางอย่าง
ได้แล้วฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ข้าวผมทำมาสามปีนะ
อืม
พอปีปีที่แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเออผมอยาก ในฉะเชิงเทราเนี่ย เขาบอกว่าประวัติเนี่ยข้าวหอมมะลิเนี่ยเกิดจากฉะเชิงเทรา
อืม
อย่างแถวๆอำเภอบางคล้า
ครับ
นะผมก็คิดเรื่องนี้มาผมบอกเออผมอยากได้ข้าวหอมมะลิลองทดลองดูเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยเขาทำนาปรังกันหมดแล้วทำกันสามหนเลยทำไม่ได้พักดินเลยนะฮะ
อืม
เราบอกเออเราอยากจะแปลกๆผมก็เลยตอนพอดีผมมีน้องสาวผมอยู่กรมวิชาการเกษตร
อืม
ผมก็บอกเฮ้ยติดต่ออยากได้พันธุ์ข้าวหอมมะลิ
อืม
เขาก็อุตส่าห์ไปติดต่อให้กรมการข้าว
ครับ
เขาบอกว่าปกติเขาจะไม่ปันให้ใครนะเขาจะส่งไปตามเขาจะผลิตแล้วเนี่ยจะส่งไปตามจังหวัดผมบอกงั้นขอปันสัก
อืม อืมอืม
เอาไปทำพันธุ์ข้าวสักหน่อยเถอะ นะ
อืม
ปรากฏว่าผมก็ได้มานะได้มาประมาณห้าสิบถัง
อืม
ก็ปลูกที่ดินยี่สิบไร่ผมก็เลยใช้แค่สามสิบถังเอง
ครับ
ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วประมาณเดือนกรกฎาคมปีห้าสามเนี่ยฮะ เป็นข้าวนาปีไง
ครับ
นะกว่าจะเก็บเกี่ยวก็ประมาณเดือนพฤศจิกาปลายพฤศจิกาพอดีธันวา ช่วงนั้นพอดีเห็นไหมฮะวาตภัยเกิดที่ต่างจังหวัดเยอะมากเราเห็นเลย
โอ้ใช่ใช่ลพบุรี
โอ้โหน้ำท่วม
ปากช่องอืมอืม
นะแล้วพอดีบอกเออพอดีข้าวเราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมี ผมโดนนะฮะโดนไอ้เพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
อืมก่อนหน้านั้นคือเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลอืมอืม
ลงเหมือนกัน อ่าเล่นเลยฮะแต่ว่าเราก็พยายามจะป้องกันเขาโดยการใช้
อืม อืม
ยาฆ่าแมลงบางส่วนบ้าง
อืม
กู้เอากลับคืนมาได้
อืม
นะ และพอดีช่วงนี้ที่ว่าน้ำน้ำท่วมที่ต่างจังหวัดทั้งหลายผมก็คิดว่าเออเฮ้ยเราน่าจะเห็นเราเห็นเขาน่าสงสารเขาอะ
อืม
นาล่มนะลงทุนไปแล้วก็ยังไม่ได้ขายข้าวเลย
อืม
หนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่
อืม
เราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราบริจาคข้าวดีกว่า
อืม
ก็พอดีว่าพอดีผมเกี่ยวข้าวเดือนปลายเดือนพฤศจิกา ติดต่อน้องสาวอีกบอกเออเฮ้ยพี่อยากบริจาคข้าวว่ะ ก็ติดต่อไปปรากฏว่า เขาส่งไปธกสเนี่ยเขาก็มีโครงการนี้พอดีเขาดำริขึ้นมาว่าเขาอยากจะเอาข้าวไปบริจาคให้กับพันธุ์ข้าวนะ
อืม อืมอืม
บริจาคให้กับผู้ที่ประสบภัย ภัยภัยไอ้ที่น้ำท่วม ผมก็เลยติดต่อเข้าไปก็ติดต่อมาผมบอกโอเคเลยผมมีบริจาคผมอยากจะบริจาคสักห้าตัน นะที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บไว้เพราะว่าข้าวของมะลิของผม
อืม
ข้าวเป็นข้าวพันธุ์หลักด้วย
อืม
สามารถเอาไปทำไปต่อเป็นพันธุ์ได้ ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ขายเลย
อืม
ผมบริจาคไปครึ่งหนึ่ง
เราก็เก็บไว้
เราเก็บไปครึ่งหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มาใช้ที่ร้านอาหารเนี่ย
ก็ได้รับรู้เรื่องราวดีๆที่วันนี้เรามาตามรอยกันนะฮะ
ยินดีฮะยินดีฮะยินดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
เรามุ่งมั่นคิดค้นพลังงานแห่งอนาคต เพื่ออนาคตของไทย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจปรัชญาอย่างถูกต้องว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร เมื่อเด็กรู้เข้าใจแล้วต้องให้เขาสามารถวิเคราะห์ได้นี่คือหัวใจ เราจะฝึกเด็กให้เด็กรู้จักการคิดวิเคราะห์โดยนำหลักตัวหลักปรัชญานะมาเป็นหลักให้เด็กวิเคราะห์ เพราะนั้นให้เขาเอานำสิ่งที่เขาคิดได้วิเคราะห์ได้นะลงสู่กิจกรรมที่เขาต้องลงมือทำ พอเขาทำแล้วเขาจะเห็นประสิทธิภาพของงานเลย เพราะการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้มันก็คือการคิดก่อนลงมือทำคือมันต้องวางแผนนั่นเองนะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเนี่ยเวลาเรานำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วแล้วก็ มันสามารถนำได้ลงสู่ได้ทุกมิติ แต่ขึ้นอยู่ว่าเรามุ่งเน้นไปที่มิติไหนเป็นเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่านี่คือการจัดการศึกษาของโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีในการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียน
อันที่จริงแล้วชีวิตหลังเกษียณของคุณสุเมธโกศลสมบัติหรือพี่เปียก